หนึ่งในประเด็นร้อนที่ไทยถูกวิจารณ์เป็นอย่างมากในการประชุมภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ครั้งที่ 16 หรือว่าไซเตสนั้นก็คือเรื่องของการค้างาช้างนะคะซึ่งไทยนั้นยังคงเปิดให้มีการค้างาช้างอยู่ค่ะแต่ว่าเป็นงาช้างจากช้างบ้านซึ่งก็ถูกมองว่าอาจจะมีช่องโหว่ให้มีการลักลอบนำงาช้างจากแอฟริกาเข้ามาและมีส่วนทำให้ช้างในแอฟริกานั้นถูกล่าเป็นจำนวนมากนะคะหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักก็คือที่ประเทศแคมมารูนค่ะซึ่งคุณชัยรัตน์ ถมยาเพิ่งจะเดินทางไปที่นั่นพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของกองทุนสัตว์ป่าโลกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับซึ่งที่จริงแล้วนะครับการล่าช้างเพื่อเอางานั้นไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ครับแต่ว่าการล่าที่เพิ่มขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาซึ่งส่วนหนึ่งมาจากราคางาช้างในตลาดที่สูงขึ้นก็ทำให้หลายคนเริ่มกังวลนะครับปีที่แล้วปีเดียวครับมีช้างถูกล่าไปถึง 25,000 ตัวแต่ที่ทำให้หลายคนช็อกก็คือการฆ่าช้าง 300 ตัวในเวลาเพียง 2-3 สัปดาห์ที่แคเมรูนเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับถ้าเราไปดูที่ตั้งของประเทศแคเมรูนประเทศนี้อยู่บริเวณแถบแอฟริกากลางทางด้านตะวันออกก็จะติดกับประเทศชาดและสาธารณรัฐแอฟริกากลางนะครับซึ่งก็ขาดเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็เปิดช่องให้นักล่าพร้อมกับอาวุธหนักเดินทางข้ามแดนเข้ามาล่าช้างในแคเมรูนครับและที่ผมเดินทางลงพื้นที่ก็คืออุทยานแห่งชาติบูบาจิดาซึ่งเป็นสถานที่ฆ่าหมูช้างซึ่งอยู่ติดกับประเทศชาดครับ อุทยานแห่งชาติบูบาจิดานั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับการที่ช้าง 300 ตัวหรือว่าคิดเป็น80%ของช้างทั้งอุทยานถูกฆ่าส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในแถบนี้เป็นอย่างมากครับท่ามกลางการวิงวอนของผู้ที่เกี่ยวข้องให้หยุดการค้างาช้างก่อนที่จะไม่มีช้างให้ได้เห็นในอุทยานแห่งนี้อีกต่อไปครับ อุทยานแห่งชาติบูบาจิดาทางเหนือของแคเมรูนเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหลากชนิด ระหว่างที่เดินทางเข้าไปเราได้เห็นเก้งกวางและสัตว์ป่าขนาดเล็กอื่นๆเป็นระยะแต่ไร้เงาของช้างป่า เจ้าหน้าที่ของแคเมรูนพาเราเดินเข้าป่าไปในจุดที่อยู่ห่างจากชายแดนประเทศชาดเพียง 5 กิโลเมตรเพื่อไปดูซากช้างที่ถูกล่าเมื่อปีที่แล้ว หลังจากเดินเข้ามาจากบริเวณทางรถวิ่งได้ประมาณ 5 นาทีนะครับเราก็มาเจอซากกระดูกของช้างที่ถูกล่าเมื่อต้นปีที่แล้วก็ยังคงเห็นโครงกระดูกอยู่ที่ตรงนี้นะครับหลังจากที่ได้มีการฆ่าหมูช้างไปถึง 300 ตัวก็ทำให้ช้างในบริเวณในอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ลดลงเป็นอย่างมากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่นี่ก็รู้สึกได้นะครับว่าจำนวนช้างที่เขาสามารถที่จะเห็นได้นั้นลดลงไปกว่าเมื่อก่อนค่อนข้างที่จะมากครับ ในรัศมีห่างไปประมาณ 200-300 เมตรที่เราเดินฝ่าพงหญ้าที่ขึ้นสูงเราพบซากช้างทั้งหมดถึง 3 ตัวด้วยกัน และมีซากช้างตัวหนึ่งที่ยังคงเห็นหนังของมันอยู่และมันอยู่ห่างจากทางรถวิ่งไม่ถึง 50 เมตร นี่คือภาพของกองทุนสัตว์ป่าโลกหรือ WWF ที่ถ่ายไว้หลัง การฆ่าช้างผ่านไปไม่นาน
Here is in the North region in Cameroon.
จะเห็นซากช้างที่ถูกฆ่าอย่าง เหี้ยมโหด
Poachers have been frequented the since
เมื่อพวกมันถูกยิงแล้วก็จะถูกขวานจามหน้าบริเวณใต้ตาและล้อหน้าเพื่อเอางา
2000. Never killed as many
โดยการฆ่าไม่เว้นแม้แต่ลูกช้างหรือว่าช้างตัวเมียเนื่องจากช้างแอฟริกามีงาทั้งตัวผู้และตัวเมีย ที่นี่คือรีสอร์ทแห่งเดียวที่ได้รับอนุญาตให้เปิดกิจการในอุทยานแห่งชาติบูบาจิดาและอยู่ห่างจากที่ที่เราพบซากช้าง3ตัวไม่กี่กิโลเมตร
Told us it's very great, so
นี่คือ ครอบครัวชาวฝรั่งเศสซึ่งอาศัย อยู่ที่กรุงยาอุนเดเมืองหลวงของแคเมรูนแต่พวกเขาบอกว่าแคเมรูนเป็นหนึ่งในประเทศที่คนฝรั่งเศสนิยมมาเที่ยวเพื่อดูสัตว์ป่า
come here. If you listen to the actuality, came with his parents.
พวกเขาเคยมาที่นี่เมื่อปีที่แล้วหลังการฆ่าหมู่ช้างและก็ได้เห็นซากช้าง
I am his uncle. To kill them.
Ben, c'est effrayant de se dire qu'il y a des personnes qui sont capables de tuer des animaux
หนูน้อยคนนี้บอกว่ามันน่ากลัวและไม่อยากเชื่อว่าจะมีคนมาฆ่าช้างเพียงเพราะต้องการงาของ
qui sont
พวกมัน
à moitié en voie de disparition.
It's right.
พ่อโบเป็นอดีตทหารฝรั่งเศสในกองกำลังพิเศษและอยู่ที่แคเมรูนมากว่า 20 ปีโดยทำงานในเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าและมาเปิดรีสอร์ทที่นี่ได้ 7 ปี พ่อบอกว่าก่อนหน้าการฆ่าหมู่ช้างก็จะเห็นช้างมาหาอาหารตามลำธารข้างรีสอร์ทบ้างแต่ว่าตอนนี้ไม่มีให้เห็น โดยพอแสดงความเป็นห่วงว่าช้างจะเป็นสัตว์สายพันธุ์ต่อไปที่หายไปจากอุทยานแห่งนี้
Une tendance dramatique et je suis extrêmement pessimiste sur la suite des événements si
พ่อบอกว่าจากสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขากังวลถึงอนาคตเพราะในช่วง
pas
20 ปีที่ผ่านมาเราได้สูญเสียสัตว์ไปหลายสายพันธุ์เคยมีแรดในแถบนี้แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเสือชีต้าก็ไม่มีนกกระจอกเทศก็หายไปถ้าเป็นอย่างนี้อีกไม่ช้าช้างก็จะหายไปเช่นกัน
Big,
ตอนนี้มีมาตรการบางอย่างออกมาแต่ก็อาจจะสายเกินไปหรือไม่เพียงพอที่จะช่วยพวกมันเอาไว้ได้
small, no discrimination.
ถ้าไม่มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจังทั้งในประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศเขาก็ไม่คิดว่าจะสามารถหยุดการล่าช้างและช่วยช้างเอาไว้ได้
Know how many elephants have been killed,
ตอนนี้บรรดาผู้ เชี่ยวชาญยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีช้างอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่
how many elephants are left in the park, and what we can do to help.
แต่จากการประเมินคร่าวๆจากทั้งหมดที่เคยมีอยู่หลายล้านตัวตอนนี้อาจจะเหลืออยู่แค่เพียง 400,000 ตัวเท่านั้นในทวีป afica